มาพี่น้อง หลังจากที่เฮาเอาอันนี้อ้อยแล้ว หลังจากที่เฮาเอา ใส่ตับไปอ้อยไปแล้ว เฮามาลุยกันเลย เฮามาลุยกันเลย สนใจกระทักเข้ามาได้เด้อ บ่าวมีอยู่ป่าน้ำก็คือบ่าวมีเฝ้าประมาณจัก เอาตรงๆอ่ะ2 ชั่วโมงอ่ะ ตั้งแต่ตี 2อ่ะ เกินตอนนี้ตี 4อ่ะ ไปเบิ่งว่าเฮาสิพ้ออีหยังบ่เพราะว่ามันมีแสงแมบๆบ่เป็นแสงธรรมดา แสงเป็นตาย้านพร้อมพี่น้อง ไปลุยเฮา อีหยังดังวะ โอ้ยหาสู เอ้า บ้ามีหลงหมองบ่พี่น้อง เฮาใส่หอยไว้ มองนี่ มองนี่กกไม้ใหญ่นี่กกไม้ใหญ่นี่มานี่เอ้า อีหยังพี่น้องนี่ ฮะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว ถือผ้าอาคมกูแท้มึงถือผ้าอาคมกูแท้มึงกันน่ะบาดกูเอาจริงว่ะ โอ้โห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 พี่น้อง โว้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 ว้าว เฮ้ย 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 อิหยัง เอ้าอิหยังน่ะพี่น้อง เอ้า มันกำลังลากใส่ เฮ้ย เฮ้ยของจริงบ่วะ เฮ้ย เฮ้ย เอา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 มันกินพร้อม บังแม่กใหม่กว่า สาธุพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สาธุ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 พระธรรมพระสงฆ์ พี่น้องว่าอีหยังวะ ว่ามีว่าคนวะ ผ้าฟันหัวมันจะ ดอกนะมันก็นี่ ยิ่งแดงแมบๆอยู่พุ่นพี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย ไปดีป่าวะลุย เอ้อ เฮ้ยของแท้วะพี่น้อง ของแท้มันกินของแท้เลย มึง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 เฮ้ย โอ้ยเห็ดกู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 เห็ด